เอ้ยคันโลกกล่าวสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม เอ ชาวเหยเฮีย วันนี้เราก็จะมาสุ่มอัตลักษณ์ยิงแม่อะไรสัตว์วันนี้เราจะมาสุ่มอัตลักษณ์ เราก็มีงบอยู่เท่าไหร่อะ ค้างอะแม่ เรามีงบอยู่1 ล้านนะ เราจะมาสุ่มว่าเราจะได้สีแดงกันหรือเปล่า ตอนนี้กูใช้อัตลักษณ์อะไรไม่รู้เฮีย แก๊สพิษสลบ <laughs> เราก็เริ่มไปที่5,000นะครับผม อะไรวะ อัตลักษณ์เหี้ยอะไรไม่รู้ ใช้หำแม่ กูกดผิดนะกูใช้เหี้ยอะไรไม่รู้ ช่วยกูด้วย มา5,000แรกไปแล้ว ต่อไปก็5,000รอบที่สอง หมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะไอ้สัตว์ หาเงินแทบตายเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว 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 โอเคกูจบคลิปแล้วไอ้สัตว์